สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Natcha Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงของคนที่เกิดราศีเมษหรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม กุมภาพันธ์นี้งานเงินความรักคนโสดคนมีคู่นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคนราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้เพื่อเช็คพลังงานกันเนาะ นี่ก็เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลย ก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆ อะไรดีๆไปสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับนะคะ ตัวตนนะคะของคนที่เกิด ราศีเมษนะคะสำหรับคลิปนี้นะใบแรกมาก็ Justice เลยนะเนี่ยThe Tower มีความพังเจ็บปวดกับอะไรมา ไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่างในชีวิตนะ The Hermit นะคะ ตอนนี้Wheel Fortune พลังงานตอนนี้นะคะ ตัวตนของคนราศีเมษนะ หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภา พลังงานตรงนี้นะคะ คุณได้ไพ่ Justice มาอันดับแรกเลย อารมณ์เหมือนประมาณว่า ช่วงนี้นะ เหมือนคุณ ได้มีการหักพังสูญเสีย มีความเจ็บปวดจากบางสิ่งบางอย่างเข้ามา มันเหมือนอยู่ดีๆ ก็เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันนะ มันมีการหยุดต้องหยุดต้องพังต้องจบลง ทะเลาะวิวาทรุนแรง มีความเจ็บปวด มีความ เกิดขึ้นแบบหลายๆ แล้วแบบว่ามันมีไพ่ Justice ขึ้นมาอันดับแรกเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ คุณไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิตอะถ้าเป็นเรื่องงานก็คือเหมือนจะแบบบางคนอาจจะมีเรื่องเสี่ยงตกงาน บางคนอาจจะ พังเจ็บปวดอะไรมานะคะ คนราศีเมษพลังงานตรงนี้นะ แต่ก็มี Wheel of Fortune เข้ามา มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นนะคุณ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้คุณก้าวต่อไปในจุดที่ดีกว่า บางคนก็ตกงาน บางคนก็เจ็บปวดเรื่องสุขภาพนะคะ มีการเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ความรักอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องช็อกๆให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักสุขภาพการงาน ช่วงนี้ก็แบบว่าเงียบๆเหงาๆส่องๆนะคะ แต่ว่าคุณนะเป็นคนที่คุณได้ไพ่ Hermit นะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะคะ ให้มั่นใจไว้เลยนะ ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ มันเป็นเหตุที่เขาต้องการให้เกิดขึ้น เพื่อให้คุณจะได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะคุณมีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามานะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาให้รอคอยได้เลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้เขาปัดออกเพื่อที่คุณจะได้พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ตอนนี้อารมณ์เหมือนประมาณว่า อยากได้รู้สึกชีวิตไม่ยุติธรรมเลย รู้สึกทำไมมันต้องเกิดกับฉันนะคะ มีความเจ็บปวดนะ ปัญหาสุขภาพความรักการงานชีวิตค่อนข้างเกิดขึ้นแบบกระทันหัน มีเรื่องเกิดขึ้นช็อกๆช่วงนี้ก็อยู่เงียบๆเก็บตัวนะคะ ไม่ไปไหนนะ ก็ อยู่เงียบๆเหงาๆอ่ะไพ่ Hermit นะแล้วก็อารมณ์แบบถ้าเป็นเรื่องความรักก็ส่องๆดูๆคนรักเก่าอารมณ์ประมาณนี้อยู่นะคะอ่ะถ้าพลังงานตรงไปต่อนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า งานเงินความรักของคนราศีเมษนะคะทั้งโสดแล้วก็คนที่มีคู่ด้วยนะ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า งานของคนราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเรื่องงานของคุณจะเป็นอย่างไรเมื่อกี้ได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่ที่มีความเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหันนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะคุณราศีเมษ High Priestess เลย ยังไม่บอก มีความหกดาบมีการทำอะไรลับหลังหรืออย่างไร Judgment ได้หลุดพ้นนะคะคุณได้หลุดพ้นนะ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดขึ้นแล้วคุณได้หลุดพ้นแน่นอน10ไม้ เจ็บปวด7ดาบ เนี่ยจริงๆนะ มันมีการได้เดินทางได้ตัดสินใจออกจากตรงนั้นนะเรื่องงาน ตามความหมายของไพ่นะคะ พลังงานก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆอะไรดีๆไปเนาะ อะไรไม่ดีไม่ใช่ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับนะคะดูไว้เพื่อ ความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นไกด์นะคะ มีไพ่แฮงแมนด้วย Nine of Wands แต่คุณเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนเก่ง เก่งมากเลยทำงานเก่งฉลาดมากมีคิงไม้มี Nine of Wands ด้วยเป็นระดับหัวหน้าคนเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเยอะ พลังงานตรงนี้ คุณทำงานมาหลายปีแล้วประสบการณ์เยอะประสบการณ์แน่น การงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคนราศีเมษนะคุณได้ High Priestess ขึ้นมาเลยคุณเป็นคนที่มีของดีจริงๆเป็นคนที่มีของดีเมื่อกี้ก็มีThe Hermit นะเมื่อกี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้วมี ทั้งปู่ฤาษีมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ มันมีเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นจริงๆแหละคนราศีเมษนะเดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องงานของคุณคุณเดินหนีแล้วแหละคุณแบบมีความรู้สึกแบบอ๋ออยากหลุดพ้นจากอาการตรงนี้แล้วอ่ะมัน มีใครที่ทำลับหลังข้างหลังคุณอ่ะคุณเสียความรู้สึกกับงานมากเสียความรู้สึกกับเพื่อนที่ทำงานกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันมี7ดาบเนี่ยมีใครทำลับหลังคุณแทงข้างหลังคุณ ทุกข์ใจมากๆเลยอ่ะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องงานตอนนี้หลุดพ้นแล้วนะช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วคุณก็ไม่ได้กลัวอะไรมากเลย The Hangman King of Wands Hangman คิดอยู่จะไป Nine of Wands อยากจะไปมากๆเลย5ดาบ จะมีการมีปากมีเสียงทะเลาะกันจบเลยนะแล้วก็ Eight of Wands ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะการงานของคนราศีเมษเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะสู้กันแบบขัดใจเลยอะ จะจับได้ถ้ายังไม่เจอนะจะจับได้ว่ามีคนแทงข้างหลังคุณทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องที่ทำงาน อันนี้แบบดูตามไพ่ไม่ได้อวยใครเลยนะคะถ้าเกิดพลังงานไม่ตรงก็ไม่ต้องดูต่อไปนะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้นะคะ กุมภาพันธ์นี้เรื่องงานนะคุณที่คุณแบบคาราคาซังอะไรแบบ อะไรมีปัญหา ที่มันแบบลึกลับซับซ้อนอะไรเงี้ยคุณจะรู้คุณจะจับได้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้คุณรู้แต่จริงๆแหละคุณก็จะเดินหนีแล้วแหละคุณก็หลุดพ้นแล้วแหละกับงานอันนี้นะเอาจริงๆ สรุปสั้นๆเลยนะคนราศีเมษ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะ คุณจบด้วยไพ่8ไม้คุณเริ่มด้วยไพ่ High Priestess ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจบด้วยไพ่8ไม้แล้วคุณก็มีไพ่ Judgment ขึ้นมา หลุดพ้นแน่นอนได้ขยับขยายได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้นะคะเพราะมีไพ่ King of Wands ขึ้นมาอีก แล้วก็มี ปัญหาคาราคาซังที่คุณแบบว่าคาใจไปยังไงอะไรแก้ไม่ได้ มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้คุณรู้อ่ะคุณจะรู้ว่ามีคนทำแทงข้างหลังคุณอ่ะ แล้วอารมณ์เหมือนประมาณว่า คุณจะได้จบ มีการทะเลาะมีปากเสียงมีอะไรนะจบกับสิ่งนั้นเนี่ย จบกับสิ่งที่ทำลับหลังคุณน่ะทำไม่ดีกับคุณน่ะมันมี judgment ขึ้นมาเนี่ย อะไรที่ติดขัดปัญหาเดิมๆที่คุณรอการแก้ไขนะคะหลุดพ้นแน่นอน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขยับขยาย การงานมีการยกระดับมีอะไรที่เป็นความมั่นคงมากขึ้นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ต้องห่วงกุมภาพันธ์นี้ คนราศีเมษชีวิตโหด สู้ชีวิตมากแต่ก็ประสบความสำเร็จการงานเป็นไปในทางที่ดีถ้าใครรอตำแหน่ง ฟาดฟันกับเพื่อนคู่แข่งอยู่คุณได้แน่มีโอกาสได้สูงมากเลยเพราะมีไพ่ Judgment แล้วก็มีไพ่ King of Wands ซึ่งมันหมายความว่าคุณจะได้หลุดพ้นจาก สิ่งที่ไม่ดี King of Wands เกี่ยวข้องกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรประมาณนี้นะ เกี่ยวข้องมากๆกับคนที่เกี่ยวกับสายงานอาชีพงานสอนนะคะงานสอนการเรียนการสอนครูอาจารย์ ศาลคนที่ทำเกี่ยวกับศาล เป็นทนาย สู้ชีวิตหนักมากแต่ คุณจะชนะคดีนะอันนี้แถมให้เรื่องงานชนะคดีแน่นอนแต่ฟาดฟันกันแบบสุดสุดใจเลยอะเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็เอาเป็นว่าคนราศีเมษนะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องงาน สู้ไปเถอะสู้แล้วคุณจะได้ดีสู้แล้วคุณจะชนะสู้แล้วคุณจะได้ตำแหน่งได้งานที่เติบโตขึ้นได้มีการขยับขยายได้หลุดพ้นนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองใครที่แอบซ่อน ทำอะไรลับหลังคุณอยู่นะคุณจะได้รู้แล้วคนคนนั้นจะแพ้ภัยตัวเอง นะแล้วก็จบด้วยคุณ ได้ชัยชนะแบบว่า มัน judgment อ่ะมันยังไงมันก็ชนะแล้วมันก็มีการขยายแล้วมันมีการได้แบบเลื่อนขั้นเพิ่มขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การเงินของคนราศีเมษนะคะว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้การเงินคนราศีเมษเป็นยังไง แค่ดูเรื่องงานก็มันขนาดนี้แล้วว่าเรื่องเงินจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มาเรามาดูกันนะคะ การเงินของคนราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน เรื่องงานยังมันขนาดนี้แล้วเรื่องเงินจะยังไง สี่ถ้วยเลย สี่ถ้วยมาก่อนอันดับแรก มีความไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง หกไม้เฮ้ยแต่มันมีไพ่หกไม้จริงๆนะเนี่ย หกไม้คือการประสบความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะคะคุณมีความรู้สึกแรงมากแล้วคุณจะได้ตำแหน่งที่คุณฝ่าฟันที่คุณรอคอยเมื่อกี้เนี่ยมันจะได้แน่นอนเนี่ยมันมีไพ่อันนี้มายืนยันด้วยไพ่หกไม้ เตรียมฉลองเลย ตามด้วยสี่ดาบ ได้พักแล้วค่ะ คุณจะได้พักแล้วนะ สองเหรียญ คิงไม้มาอีกแล้วเนี้ย พลังงานตรงนี้คุณเป็นหัวหน้าคนประสบการณ์เยอะมากเก่งฉลาด มั่นใจมากๆไพ่คิงอวอนตามมาตลอดเลย สายการเรียนการสอนหนักมากเลยนะครูอาจารย์ Empress ขึ้นมา อุดมสมบูรณ์โอ้โห โอ้โห คืออารมณ์คือนึกภาพแบบตามไพ่ที่นัทเห็นนะมีความรู้สึกแบบ คุณแบบนั่งแท่นควีนเหมือนแบบ ควีนดาบนึกออกไหมว่า มีปัญหาหรอฉันไม่กลัวหรอก ฉันสู้ขาดใจแล้วฉันก็มั่นใจแล้วว่าฉันได้แล้วฉันก็ได้มันมาแล้วแบบอารมณ์เหมือนนั่งแท่นบัลลังก์แล้วถือดาบนึกออกไหมแบบเหมือนหนังสงครามแล้วแบบที่ ควีนเขาชนะศึกแล้วแบบมันสะใจนึกออกไหม ตอนนี้นะเรื่องเงินคุณจะได้แบบว่า เอจครับ ได้สมใจได้สมใจจริงๆจะมีเงินหมุนคล่องตัวมากขึ้นนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์จบด้วย คิงดาบโหยเกี่ยวข้องหนักมากเลยนะกับคนที่ทำเป็นอาชีพทหารตำรวจ งานที่ตากแดดตากแดดตรากตรำนะคะ งานหนักๆงานอยู่ ต้องเจอแดดเจอลมอารมณ์ประมาณนี้ด้วยนะ Empress การเงินของคนราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สี่ถ้วยมี6ไม้ด้วยตำแหน่งเข้ามาแล้วก็มีสี่ดาบแล้วก็มี2เหรียญ มีความแบบว่า คุณน่ะ ได้เงินเพิ่มเข้ามา มีความรู้สึกว่าคุณน่ะได้ตำแหน่งเนี้ยแล้วได้เงินเพิ่มเข้ามาแต่มันเป็นการเพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อยอ่ะ ไม่ค่อยพอใจนะแต่เหมือนคล้ายๆกับว่า คุณสู้เพื่อที่จะมาอยู่จุดเนี้ยสู้มันหนักมากแล้วรอคอยมานานมาก แล้วก็ได้มันมาแล้วนะพอได้มันมาปุ๊บโอ้ยฉลองเลยจ้าตำแหน่งมาแล้วค่ะแต่เงินไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ ก็มี2เหรียญเข้ามาแต่ก็ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะในระดับหนึ่งเลยคือการเงินอะหมุนเข้ามาแบบไม่ขาดมือได้ไพ่ Empress ด้วยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีชีวิตดีมีความสุขกินเก่งกินเยอะช่วงนี้นะคะระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ คุณก็ยังไม่ค่อยพอใจนะเหมือนแบบอารมณ์แบบคุณมีความรู้สึกว่า ฉันมีความสามารถฉันเก่งฉันควรจะได้มากกว่านี้ แต่พูดถึงก็ happy กับจุดนี้แต่ถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามาก็จะ คว้าเอาไว้อารมณ์ประมาณนี้นะคะก็รอดูอยู่ว่าจะได้เงินมากขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่านะ ประมาณนี้นะคะถือว่าคนราศีเมษการเงินในเดือนเมษายนนี้ก็เป็นไปในทางที่ดีถือว่ามีเงินเข้า ไม่ขาดมือแล้วก็ มีความ Empress ก็คืออุดมสมบูรณ์มากกินดีอยู่ดีเป็นคุณนายอารมณ์ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกด้วยความที่คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคนเก่งคนฉลาด ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยคุณสามารถหาได้มากกว่านี้อีกเยอะนะคะแต่ก็ยังรอดูอยู่นะว่าคุณจะได้เงินเดือนเพิ่มหรือเปล่าจะได้เงินเพิ่มจากอะไรมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งก็ดีแล้วอะไรก็ดีแล้วนะคะก็ถือว่าโดยรวมเป็นไปในทางที่ดีนะกินดีอยู่ดี สู้เยอะหน่อยแต่ก็ได้มาคุ้มค่าเหนื่อยอารมณ์ประมาณนี้นะคะคนราศีเมษทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะเรื่องของความรักนะคะของคนราศีเมษ จะเป็นยังไง ขอดูหน่อยค่ะความรักคนราศีเมษสำหรับคนโสดนะเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะขอดูหน่อย มาดูกันเลยต้องขออภัยนะคะเสียงแอร์อาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่า โทรศัพท์มันร้อนก็เลยต้องเปิดแอร์มันเย็นหน่อยไม่งั้นก็จะทำคลิปไม่เสร็จนะ อ่ะไปนี้ตกอ่ะโอเค เจ็ดถ้วยมาแล้วคนโสด โอ้โห มีอะไรสวยๆงามๆให้ดูเยอะแยะมากมาย แต่มันมีความ toxic เกิดอะไรขึ้น มี Devil ขึ้นมาด้วยนะคะ อยู่ในสภาพที่มีความ toxic The Death จบ โอ้โห คนโสดเดือนกุมภาพันธ์ ราศีเมษนี้นะ Queen of Wands จบกับ Queen แล้วก็ King โอเค มีความค่อนข้างเจออะไร toxic นิดนึงนะคะ เรื่องของความรักนะ มีอะไรให้เลือกเยอะอะเหมือนคล้ายๆกับหมีตัวนี้นอนฝันอยู่ นอนฝันอยู่อยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากได้นั่น อยากได้คนรักดีๆอยากมีคนรักดีๆ อยากมีคนรักในฝันอารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่คุณเจอก็คือมันมีความ Devil มีความแบบ มีความ toxic นิดนึง มีความปวดหัวปวดหัวนะคะ กับเรื่องของความรักนะ ก็เลยไม่อยากได้ เพราะว่า ได้มาแล้วก็ปวดหัวนะคะ มันมี Queen กับ King ไม้ก็คือ อารมณ์เหมือนคนโสดอะพอเจอก็จะเจอคนที่มางัด พลังมางัดความรู้ความสามารถกันไม่ยอมกันอะไรประมาณนี้เหมือนแบบต่างคนต่างเก่ง ฉันก็เก่งเธอก็เก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีHierophant เข้ามา คนโสดตอนนี้Ten Cups นะคะ จบไปแล้ว มีความ Hierophant มีความที่มีความเป็นเพื่อนกันเนาะ10ดาบ มี10ดาบ แล้วก็มี The World High Priestess 10ดาบ The World คนราศีเมษค่ะ ความรักของคนโสด คนราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นี้ จบด้วยไพ่ The World เริ่มต้นด้วยไพ่ Seven of Cups แล้วนะ คุณน่ะเป็นคนที่ มีเป้าหมาย หลากหลาย แล้วก็เป็น around the world คล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นโลกออนไลน์ก็จะมีเยอะ ดูเยอะ ส่องเยอะ มีอะไรเยอะ แล้วก็เป็นคนฉลาดเลือกนะ เป็นระดับบอส เป็นอะไร คนที่ฉลาดเลือก เป็นคนมีความรู้นะ คนเนี่ย เกี่ยวข้องหนักๆมากเลย สายการเรียนการสอนเนี่ย ชอบสายการเรียนการสอน พลังงานตรงนี้เกี่ยวหนักมาก คนโสดนะคะ ก็จะมีคนถูกใจเยอะแยะมากมายแหละ แต่คุณก็ยังไม่เลือกใคร คนที่คุยคุยกันอยู่ก็ มันมี Queen กับ King อ่ะ มันมีความรู้สึกว่า คนเนี้ย เฮ้ยทำไมจบกันไปแล้วด้วย มีไพ่ The Death Devil มีความ toxic อะไรบางอย่างกับคนที่ผ่านมานะ รู้สึกว่ามัน Toxic มันเหนื่อยมันล้ามันต้องมางัด ความรู้มันต้องมาต่อสู้กันเพราะมัน Queen กับ King เข้ามาคนโสดพลังงานตรงนี้คนราศีเมษเนี่ย เหมือนที่ผ่านมาความรักของคุณเจอคนที่ชอบมางัดข้อกันอะฉันก็ไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมแล้วมัน toxic มันวุ่นวายปวดหัว แต่ตอนนี้ก็แบบเนี่ยมันเป็นไพ่ The Death คือจบไปแล้วจบกับความ toxic กับความที่แบบอาจจะเจ้าชู้มีเป้าหมายเยอะอะไรมากมายประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันมีไพ่ Empress ขึ้นมา มันเกี่ยวข้องกับคนที่รักซ้อนนะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ไปรักซ้อนกัน ก็เลยน่าจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้ เจ็บปวดอยู่ ไพ่ The World ด้วยก็นั่นแหละ มีความ friendly แอบเจ้าชู้นิดๆนะคะ ก็มีคุยเยอะแยะมากมาย อารมณ์ประมาณนี้ คนโสดก็ ถือว่ามีคุยได้ เจอได้ มี Ten of Cups ด้วยนะ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่คุณถูกใจ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นเกี่ยวกับข้องสายการเรียนการสอนนะคะ แต่ว่าก็ ดูดีๆ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไปเจอรักซ้อน ไม่อาจจะเป็นเราไปซ้อนเขาหรือว่าเขาไปซ้อนเรานะ ก็ดูๆไปเรื่อยๆ ถือว่าความรักของคนราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็มีความตื่นเต้นนะคะ เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่คิดว่าฟ้าส่งมา แต่ก็ยังมีความเหมือนคุณยังมีความที่ยังมีความเจ็บปวดอยู่ข้างในลึกๆแล้วอ่ะ มันก็เลยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี มีมา มันก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ไว้ใจกับความรักครั้งนี้นะคะ บางคนก็คุยคุยไป แล้วก็ตัดสินใจโสด แล้วก็ดูไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตเยอะมากเลย หลายคนนะ มีแต่คนแบบ แหม น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะคะ นอนฝัน มีอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นตามไพ่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่ของราศีเมษดีกว่า พลังของคนราศีเมษแบบซับซ้อนนะเหมือนแบบเบี่ยงไปเบี่ยงมาอย่างเงี้ยเบี่ยงไปเบี่ยงมาเนาะ เหมือนพลังงานของคนหลายคนอยู่ในไพ่ตรงนี้นะคะ วันนี้แปลกมาก ขอดูหน่อย ความรักของคนมีคู่ใน ความรักคนราศีเมษนะคะ คนมีคู่ เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ความรักคนราศีเมษ ความรักคนราศีเมษอ่ะมา กุมภาพันธ์นี้นะคะ คนมีคู่นะ Dream Space <laughs> Dream Space คืออะไร อยู่ใน safe zone อารมณ์ประมาณนี้ อยู่ในที่ที่ มีความสุขอะไรประมาณนี้ King of Wands คนโสดราศีเมษราศีเมษนี่ถือเป็นถือที่แบบเป็นราศีแห่งไฟนะ มีความร้อน <laughs> เราร้อนบางทีก็ใจร้อนเกินนะคะบางทีก็นะมันเป็นเรื่องปกติของคนเกิดราศีนี้ เป็นคนที่มีไฟในชีวิต ร้อนแรงฮ่า9ถ้วย7ไม้แล้ว9ถ้วยโหต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค เฮ้ย คนเดี๋ยวนะ The Fool ลันลา เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนะ ลันลาไม่อิสระ The Fool รักอิสระเดี๋ยวนะ10เหรียญ แล้วก็คิงไม้เกิดอะไรขึ้นอะ คนมีคู่ว้ายมีเลเวอร์เข้ามาคนมีคู่ก็มีความ มีตัวเลือกทางเลือกนะเป็นความรักที่มีตัวเลือกทางเลือก Dream Space ขึ้นมาเลย มีเหตุการณ์ที่จะต้องตัดสินใจนะคะแล้วก็ ต่อสู้ฝ่าฟันคู่แข่งมาคน มีคู่ โอ้โห ดูดิคิงถือดาบคิงถือดาบคืออารมณ์ประมาณนี้เลยอ่ะ ฉันมีดาบนะฉันสู้หมดเลยใครอย่ามายุ่งกับของของฉันนะเนี่ยสู้หมดเลย ฉันเอาอยู่นะอย่ามายุ่งนะฉันตั้งรับฉัน มาใกล้แล้วฉันเอามีดฟันเลยนะอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วก็ มี9ถ้วยด้วย9ถ้วยเหรอ เสน่ห์แรงเจ้าชู้ไปเรื่อยๆคนเนี้ย คนมีคู่จริงๆอันนี้มันน่าจะเป็นพลังงานของคนโสดมากกว่านะเนี่ย แต่ว่าเราถามว่าคนมีคู่เป็นยังไงอ่ะ คนราศีเมษนะคะพลังงานตรงนี้อาจจะตรงกับบางคนนะคะใครไม่ตรงก็ไม่ต้องดูให้ปิดไปเลยคนมีคู่ราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นี้เสน่ห์แรงมากๆไปไหนก็มีแต่คนรักแต่เป็นคนที่เจ้าชู้อ่ะไม่เลือกใครเลยนะ <laughs> เจ้าชู้หรืออะไรยังไง มี The Fool เข้ามาด้วย Knight Wands Lover เป็นคนที่มีกิ๊กกักเยอะมากนะคะพลังงานตรงนี้นะแล้วก็ มีการแอบทำข้างหลังอะไรกันด้วยมีเลเวอร์มีครบทุกรสชาติเลยแบบเผ็ดร้อนมากคนราศีเมษ ความรักของคนโสด บางคู่นะคะต้องอ่านไป2กรณีบางคู่ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาแล้วเนี่ยตอนนี้กลายเป็นที่รักมากมายเพราะมีไพ่ King Sword เข้ามาแล้วก็ Seven of Wands คือแบบ คือฉันสู้แล้วฉันผ่านมาได้แล้วคือขจัดปัญหามาได้หมดแล้วเอาดาบทิ่มเลยฉันอย่ามาใกล้นะอารมณ์ประมาณนี้ เนี่ยแล้วมันก็มีไพ่อันนี้เข้ามาเหมือนสู้มาจบแล้วปัญหา มี10เหรียญมี The Fool เข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ ถือว่ามีกลับมารักกันมี passion ต่อกันสูงมากนะหลังจากที่ได้แบบเคลียร์ปัญหาใจกันมาแล้วแบบเป็นอารมณ์เหมือนแบบ คือเข้าใจไหมแบบกัดรัดฟันแทงอะไรประมาณนี้เลยนะคนพลังงานตรงนี้แบบว่าแซ่บเผ็ดร้อนอ่ะนึกถึงไหมคนราศีเมษเพราะคนราศีเมษเป็นคนธาตุไฟ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มี passion ตกการมีความแบบได้ไปเที่ยวนี่คิดว่าน่าจะได้วางแผนไปเที่ยววาเลนไทน์กันอะไรกันนั่นแหละ แล้วแบบ อินกันสุดๆมากเลยเพราะมีไพ่ Lover เข้ามามีไพ่ Knight of Wands คือคุณจะไปไหนกันอะไปเดทไปอะไรกันแน่นอน แล้วมันมีไพ่10เหรียญไพ่ The Fool คือ มีการวางแผนไปเที่ยวอะไรกันแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีคู่ แล้วถือว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างจะสวีทมากมายนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณไปไหนกัน นะ ถ้าเกิดว่าพลังงานตรงก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าจริงอย่างที่ไพ่พูดไหมนะคะ จากที่แบบสู้กันมาแรงๆสุดๆ ตอนนี้รักกันดีอะไรกันดีนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะ จับมือไปด้วยกันไปเดทกันไปอะไรกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวไพ่ Oracle จะบอกอะไรกับคนราศีเมษอีกนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้ขอดูนะไพ่ Oracle นะคะ มีอะไรจะบอกกับคนราศีเมษอีกนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ Notes pattern ว้าว Honor the length เดี๋ยวนะคะ ได้ไพ่ที่ไม่ค่อยได้เปิดเจอเลยนะเนี่ย วิอันนี้ไพ่อะไรใบใหม่ Honor the Circle อ๋อ มันมีเหตุที่จะต้องเกิดขึ้นมันเป็นวัฏจักรของชีวิตจริงๆนะคุณราศีเมษ เดี๋ยว Retreat and Recharge อ๋อเขาบอกให้คุณ Retreat and Recharge เลยนะ ยอมถอยเพื่อที่จะชาร์จแบตแล้วไปต่อนะคะ อีกใบหนึ่ง slow down ก็ว่าอยู่ไพ่มันพลังงานแปลกๆอ่ะ มันเหมือนมีพลังงานหลายๆคนอยู่เดียวเดียวกัน คืออารมณ์เหมือนคุณ ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ให้ slow down นิดนึง คนราศีเมษค่ะไพ่ Oracle นะ บอกว่าคุณนะ ช่วงนี้นะคุณไม่หยุดนิ่งอ่ะ มันจะต้องเป็นเวลาที่คุณจะต้อง หยุด แล้วก็ทำอะไรให้ช้าลง คิดอะไรให้ช้าลง หยุดทบทวน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ Notice the pattern เช็คซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ได้ทำไป สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณได้มาถึงจุดนี้ มันทำให้ชีวิตคุณเติบโตมากขึ้นแค่ไหนนะ แล้วก็ อารมณ์เหมือนว่า ช่วงเนี้ย เขาอยากให้คุณแบบ go with the flow ไปเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นยอมรับมันเถอะว่าให้มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจัดสรรมาให้คุณนะคะ เขาอยากให้คุณยอมรับ กับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ยอมรับกับมัน แล้วก็ เฉลิมฉลองไปกับมัน มีความยินดีกับมันไปเลย เส้นทางที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันเป็นเส้นทางที่ถูกจัดวางมาให้เพื่อคุณที่จะได้เจอในสิ่งที่ดีกว่า ตอนนี้ก็คือต้องยอมถอยออกมานะ ต้องยอมถอยออกมาแล้วก็เพื่อที่จะมาชาร์จแบต ชาร์จแบตแล้วก็จะได้เดินก้าวไปต่อกับจุดที่ดีกว่านะคะทำอะไรให้ช้าลงนิดนึงนะเพื่อคุณที่จะได้คุณจะได้มองเห็นอะไรมากขึ้นนะคะถ้าคุณมัวแต่วิ่ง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 บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราวิ่งวิ่งไปทำไมวิ่งไปแล้ว เมื่อไหร่จะจบ ลองเดินดูบ้างนะคะแล้วคุณจะได้เห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติเห็นสิ่งต่างๆข้างทางได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับคนราศีเมษนะคะก็ Oracle ก็แนะนำว่า ช้าลงนิดนึงไหมลองทบทวนอะไรก่อนที่จะตัดสินใจทำลงไปทบทวนให้ดีว่าเอ๊ะเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราจะให้ history มัน repeat ได้ยังไงมันเคยเกิดขึ้นแล้วเราจะทำให้มันเกิดขึ้นอีกหรอหรืออารมณ์ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอให้คนราศีเมษนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะคะขอบคุณที่ติดตาม Natcha Tarot แล้วพบกับแนทใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ